ทำแล้วรถต้องวิ่งท่อต้องสวยคุณภาพต้องดีเราต้องเอาคุณภาพเข้าสู้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอสวัสดีครับสวัสดีครับผมพัด
สวัสดีครับ
MEGAFLOW นะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับท่อไอเสียรถยนต์นะครับ
ทำไมถึงมาเปิดธุรกิจนี้
ครอบครัวผมเนี่ยทำธุรกิจท่อไอเสียมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วครับถ้าบอก ทุกคนน่าจะรู้จักดีสังคมเทอร์โบ
ครับ ครับผม
อ่าจากเป็นคุณพ่อผมใช่ครับผม แล้วก็ อยู่วงการท่อไอเสียมาก็ถ้าเป็นตัวผมก็ตั้งแต่เกิดนะครับ
เรียนจบอะไรยังไงมา
เรียนจบก็ไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับช่างเลย
อะฮะ
แต่เรามีความรู้เรื่องช่างนะแต่เราไม่ได้เรียนเกี่ยวกับช่างเลย
อา พอเราเตะท่อไอเสียแต่เด็ก
อ่าใช่ครับ
อา
เรียนจบ จบป.ตรีรัฐศาสตร์
อา
อ่าแล้วก็ปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์
ครับผม ครับผม
อ่าครับผม
อา
ก็ แต่ก็ เกี่ยวกับการเรียนแล้วก็มาปรับใช้ในการบริหารเรา
ครับ
อ่าฮะส่วนความรู้เรื่องท่อเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดเราอยู่แล้ว
อา
อ่าครับผม
แล้วยังไงถึงมาเปิดกิจการ
มาเปิดกิจการตรงนี้ตอนแรกก็ช่วยพ่อครับช่วยกันที่ร้านแล้วก็มีน้องชายด้วยแล้วก็พอถึงจุดหนึ่ง เราเริ่มโตขึ้น
ครับ
อ่าก็อยากจะมีอะไรที่มันแบบเราจัดการ เองได้แล้วก็มี ไอเดียอะไรของเราที่เป็นแบบ
อา
ต้องการให้มันเป็นแบบในรูปแบบที่เราอยากเป็นอ่าก็เลยเกิดมาเป็นร้านถ้อยเสีย MEGAFLOW ครับผม
ครับผม เป้าหมายของเรา
เป้าหมายของผมนะเกี่ยวกับท่อก็ต้องการให้เป็นแบรนด์ของแบรนด์ถ้อยเสียที่แบบคนรู้จัก
อะฮะ
ไม่ใช่แค่คนไทยอยากให้คน ทั่วโลกรู้จักแบรนด์ถ้อยเสีย โดยฝีมือคนไทยใช่ครับเหมือนที่เรารู้จักแบรนด์
จากเมืองไทย
แบรนด์นอกที่ดังๆครับหลายๆแบรนด์ก็อยากจะให้มันมี มีชื่อเสียงมากขึ้นครับผม
ยุคนี้สู้กับต่างประเทศได้แล้วใช่ไหม?
ยุคนี้ ถ้าสู้ได้ไหมก็ จริงๆเราก็ยัง ยังต้องพัฒนาอีกอีกหน่อยใน
อะฮะ
product การตลาด อะไรในหลายๆอย่างก็ต้องแข่งกับ แบรนด์นอกตอนนี้ก็ตลาดแบรนด์นอกก็ค่อนข้างที่จะ พอตัวอยู่อ่าฮะแต่ว่าคุณภาพของเราเราต้องเอาคุณภาพเข้าสู้ครับ
อา ครับ
นะฮะ
ก็อันนี้ก็คือ ก็เป็น ความจริงของโลกใบนี้ว่า ตอนนี้มันเป็นอย่างงี้จริงๆอะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับธุรกิจเดี๋ยวนี้ ก็ค่อนข้างจะแข่งขันกันสูงแต่ว่าด้วยตัวที่เรา
ครับ
ไม่หยุดนิ่ง
ครับ
เราจะพัฒนารูปแบบของถ้อยเสียของเราอยู่ตลอดเวลาครับอ่าฮะ
อา เรามีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือ
เครื่องไม้เครื่องมือเราก็จะเป็น จะใช้เครื่องมือที่เป็นงานดัดแล้วเป็นดัด
ครับ
ซี เอ็น ซี แล้วครับจะเครื่องมือผมนี่ก็จะแทบจะในเมืองไทยก็น่าจะไซส์ใหญ่สุดแล้วผมมีอยู่สองเครื่องดัดได้ถึงสามนิ้วนี่ดัดสบายๆมันเป็นไซส์สามนิ้วครึ่งเดี๋ยวตอนนี้กำลังทำทำดัดไซส์สามนิ้วครึ่งอยู่ทำพวก
ครับ ครับผม อ๋ออันใหญ่เลย
รถ แรงม้าสูงๆใช่ครับ
อา ครับ ก็ สาม นิ้วครึ่ง ถ้าเมื่อก่อนตอนยุค เก้าศูนย์ เห็นก็พวกเจ พวกอะไรขึ้นมา
พวกเจใช่ครับ
อะฮะ
มันจะไม่มีรอยเชื่อมแล้ว
ครับ
มันจะเป็นแบบเป็นงานดัดชิ้นเดียวแล้วก็ไอเสียไหลลื่นมันก็ต้องดีที่สุดอยู่แล้วใช่ครับ
ครับ โอ้โฮลื่นปื๊ด ครับ แล้วก็ผลงานนะครับที่เห็นมาไม่ใช่ว่าเพียงแต่ เพียงแต่รถปกติทั่วไปมันก็เริ่มมาเห็นมีทุกรถเลย แล้ววันนี้เราก็เห็นแบบมีรถคลาสสิก
ครับ
มีอะไรพวกนี้ เป็นยังไงบ้างครับผลงาน
ตอนนี้รถคลาสสิกก็มีไม่ขาดมีไม่ขาดครับเพราะว่ามันเป็นงาน
ครับ
custom คือรถคลาสสิกเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมีความรายละเอียดในรถค่อนข้างจะสูงซึ่งผมว่าผมมองว่าถ้าเราทำในรูปแบบของเราแล้วลูกค้าได้เห็นงานของเราว่าเนี่ยมันตรงตาม
อะฮะ ครับ
จุดประสงค์ที่เขาต้องการ
ครับ
ผมว่าผมทำได้แน่นอน <laughs> ตรงนี้คือจะทำตามที่ลูกค้าอยากได้
เออ แล้วอย่าง
ครับ
อันเนี้ย อย่างรถคลาสสิกเนี่ย ทำไมเขาถึงเข้ามากันเยอะ โอเค ทำตามที่ลูกค้าอยากได้แล้ว อ่า ผลงานอย่างอื่นก็ต้องมีด้วยสิที่เขาชอบ
ผลงานจริงๆมันมีถ้ารถคลาสสิกก็จะมีทั้งรถเมกันรถยุโรปคือรถพวกเนี้ยมันจะเหมือนทำท่อไอเสีย <laughs> จะเหมือนไม่ค่อยเหมือน
อะฮะ
มันต้องทำแบบให้ได้ย้อนยุคด้วยแล้วก็มันมันใน
แสดงว่าเราโดดเด่นเรื่องงาน Custom
custom นี่เราทำตาม
ออร์เดอร์
ที่ลูกค้าอยากได้เลยอยากได้แบบไหนบอกผมเลยผม
อา
จัดได้หมดเลย
ก็คือเป็นจุดเด่นของเราเลยตอนนี้
ครับผม ใช่ใช่ถูกต้องครับผมแล้วก็ไม่ใช่ว่ารถคลาสสิกนะรถใหม่ๆยุโรปใหม่ๆรถ
Custom ครับ อา
รถที่แบบยังใหม่ๆอยู่เนี่ยก็ทำอยู่ไม่ขาดนะครับ
ใช่ ดีเซล เบนซิน
ใช่ครับ
ทุกอย่าง
เบนซ์ บี เอ็ม รถเยอรมันเนี่ยผมรับรับทำหมดทุกรุ่นใช่แล้วก็ซุปเปอร์คาร์ก็รับนะ
ครับ อา เห็นมีหลากหลายก็
ก็ มีหลากหลาย
เดี๋ยวดูในเพจเนี่ย โอ้โฮเพียบ
ดูในเพจก็ได้ครับฝากเพจด้วยนะครับเพจ MEGAFLOW
อะฮะ
อ่าฮะลองลองดูผลงานของทางร้านได้ได้ที่เพจ MEGAFLOW นะครับ
ครับผม
คือส่วนใหญ่ผมก็จะนำเสนอใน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 เพจนะครับอ่าฮะ
ครับ อา
ส่วนช่องอื่นก็เดี๋ยวค่อยๆ
อาค่อย
แบบ
ๆ ไปให้เนียน
อ่าค่อยๆไป <laughs> ใช่ครับผม
เยอะไหมอุปสรรคเราฟันฝ่ามันยังไง?
อุปสรรคในการทำงาน
ใช่
ก็มีครับมีแต่ว่าผมว่า การเอาชนะอุปสรรคเนี่ยมันเป็นสิ่งที่
อะฮะ
เจ้าของร้านเนี่ยต้อง
ท้าทาย
ต้องใช่มันเป็นมันแต่ผมกลับมองว่า
อา
อะไรที่มันยากหรือว่ามีอุปสรรคอะไรเนี่ยมันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
ครับ
คือธุรกิจแบบท่อไอเสียเนี่ยมันต้องทำให้ถูกใจ ถูกใจลูกค้าทำแล้วรถต้องวิ่ง
อา
ท่อต้องสวย คุณภาพต้องดี
ครับ
ของพวกเนี้ยสำคัญ
อา
ใช่ครับคือ เราต้องผ่านทุกทุกวันเนี่ยมันจะเจอมีปัญหาอุปสรรคอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมว่ามันมันแก้ไขได้มันไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทางร้านเรานะ
อา ครับ
อ่ะฮะ
ปีนี้เปิดมาแล้วกี่ปีอา
ร้าน MEGAFLOW นี่ก็เปิดมา ปีนี้ก็สิบปีนะสิบสิบปีหน่อยๆครับครับผม
อา สิบปีก็โอ้โฮผ่านมา
ใช่ ใช่ครับ
แนวทางการทำธุรกิจของเราอ่าอย่างงี้ต้องมีเพราะจบมาสายนี้เลย
แนวทางการทำธุรกิจ
อะฮะ
เอ่อ เรามีความรู้เรื่องถ้อยเสีย
ครับ
คือเรื่องถ้อยเสียเนี่ยเรา เราถือว่าเรา มีความชำนาญพอพอพอตัว
อา อะฮะ
อ่ะฮะ ก็ งานหลักๆของเราก็ หลังๆเนี่ยจะเป็นลูกค้าไปไปทางรถยุโรปซะมากกว่า
ครับ
ใช่ครับ ก็มีรถยุโรปรถอเมริกันแล้วก็รถสปอร์ตญี่ปุ่นที่เราทำอยู่บ่อยๆอ่ะฮะรถประเภทนี้เข้ามาได้เลยครับปรึกษาได้
ก็เป็น
เรายินดีให้คำปรึกษา
ถ้าเทียบนี่คือเป็นกลยุทธ์ของเราได้ไหม เป็น strategy ไหมว่าเราจะเน้นไปทางที่รถหรูหน่อย
เนี่ย ใช่ครับคือจริงๆผมก็รับไม่ได้เกี่ยงงานนะ
รถแบบว่า อะฮะ
เราทำทำทุกงานแต่ว่า ด้วยที่ฐาน
กลยุทธ์แบบไม่ได้ตั้งใจ
<laughs> ฐานลูกค้าของเราเนี่ยมันจะ
<laughs> อา
จะเป็นทางกลุ่มรถยุโรปอ่ะฮะ
คือถ้าเนี้ยเราก็อาจจะตอบให้ได้เพราะว่าเราก็มาถ่ายกับ
ใช่ครับ
Mega โฟบ่อย
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเราก็เห็นตั้งแต่แบบอ่าเราทำตั้งแต่อ่ามีเจอรถกระบะ
ใช่ครับผมทำมาหมดแล้ว
มารถเก๋งมาทำมา
ทำมาหมดแล้ว
แต่พอมาติดตลาดเนี่ยตอนเนี้ยเห็นแบบคึกคักเลยก็คือฝั่งยุโรป
ฝั่งยุโรปฝั่งยุโรปก็
อ่าฝั่งคลาสสิก
ใช่ครับคลาสสิกยุโรปแล้วก็อเมริกา
อ่า ฝั่งรถแรงรถสปอร์ตหรูหรา
รถ ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละทำไม
ใช่
ทำไมเขาถึงติดใจเรา <laughs>
ผมว่า ลูกค้า ในรถกลุ่มประเภทเนี้ย คือก่อนที่จะทำทำท่อหรือจะแต่งรถจะอะไรเนี่ยผมว่าเขาก็ศึกษามาพอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
แล้วร้านเราก็ผลงานเราออกไปเยอะแล้วลูกค้าก็จะบอกต่อกันด้วยเราก็เลยได้ลูกค้าจากจุดนี้ค่อนข้างจะเยอะคือผมอาจจะไม่ค่อยเก่งโซเชียลเท่าไหร่แต่ว่า
ครับ
มันยังมีลูกค้าที่เขา
อ่าแต่ผมมองก็
เขาบอกต่อ
ก็คือถ้าตรงนี้ขอแทรกนิดนึงผมมองก็คือวัตถุดิบที่เราใช้
ใช่ครับคือ
อ่า
ของเราเนี่ยสแตนเลสก็
อ่า
มีความหนาสแตนเลสแท้
ครับ
และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือลูกน้องลูกน้องต้องเก่งครับแล้วก็ผมก็จะลูกน้องผมเนี่ย
อ่า
ปั้นมากับมือ
อ่า
อ่าจะเป็นปั้นมาตั้งแต่เขา เริ่มหัดเชื่อมเลยนะ คือจริงๆอะลูกน้องนี่สำคัญผมว่าอาชีพอาชีพท่อไอเสียนะ
ครับ
คือมันทำให้เขาทำให้ ให้ในรูปแบบที่เราอยากได้อะ
ครับ
ผมว่าต้องเราต้องปั้นสร้างเองใช
อา อัน่เนี้ยแหละมีคำถามเลย
ครับผม
ผมว่าหลายคนก็อยากจะรู้งี้
ครับ
สูตรเด็ดมัดใจลูกน้องยังไง เพราะว่าหลายคนปั้นมาแล้วก็ไป
<laughs>
อา <chuckles>
ก็รักเขาเหมือนน้องครับ
อะฮะ
อ่าเราก็เหมือนเป็นพี่ชายเขาคน ก็ต้องดูแลกันแบบพี่เหมือนน้อง
แล้วแล้วยังไงอะแบบว่าเหมือนบางทีการทำธุรกิจเนี่ย
อ่า
การที่ใช้คน อย่างเงี้ย มันประสบปัญหามากเลยนะว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่
เออ คนเราหายแล้วแบบเรา คือเหมือนเป็นพี่ชายแล้วแบบคุยกันได้ทุกเรื่องหรืออะไรยังไงครับ
ครับ
อาจจะขอแนะนำหน่อย
คือที่เนี่ยเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องแล้วกันผมไม่ได้อยากจะแบบนาย นายจ้างลูกจ้างอ่ะคือเราอยู่กันแบบ
ครับ
คือเราตัวเราเราก็ช่วยช่วยงานไม่ใช่ว่าให้ลูกน้อง
อา เพราะเราทำเป็นด้วย
อ่า เราทำเป็นเราต้องทำ
อา
ทำไปด้วยสอนไปด้วยแล้วก็ให้มันได้อย่างที่ที่เราต้องการ
ครับ ดูแลทุกเรื่องไหม
ดูแลดูแลทุกเรื่องครับ
เรื่องส่วนตัว เรื่องนู่นนี่
เรื่องส่วนตัวก็
มีปัญหา
กิน กินกินฟรีอยู่ฟรีสามมื้อ
อา อะฮะ
นอนห้องแอร์สบายๆผม
อา
ก็เหมือนน้องน้องเราอะเขาทำงานให้เราก็ต้องเราก็ต้องดูแลเขาใช่ครับ
โอเค ก็มี ก็แลกทั้งพลังใจ พลังกาย แล้วก็รายได้
ต้องมีทุกอย่างต้องให้เขาอยู่อย่างมีความสุขงานอดิเรกผมเหรอ
อา ครับ
จริงๆก็ไม่ค่อยมีงานอดิเรกเท่าไหร่นะ คือเวลา จันทร์ถึงเสาร์ก็ทำงาน
อา
วันอาทิตย์เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูก
<laughs> ไม่มีเวลา
งานอดิเรกเลี้ยงลูก
นี่ รถยังไม่มีเวลาได้ขับเลยฮะคือมัน
อา
เอาเลี้ยงลูกไปแล้วกันนะ
เออ งานอดิเรกเลี้ยงลูก
งานอดิเรกก็มีความสุขกับลูกอะครับคือลูกก็ยังยังยังตัวยัง
อา
ยังเล็กอยู่ก็ยัง
แต่ ถ้าลูกโตก็ได้ไป
ลูกโตก็คงจะได้มีงานอดิเรกจริงๆอะครับ
อะฮะ ครับผม รถในฝันตอนนี้กับตอนเมื่อ สิบ ปีที่แล้วอะ มันต่างกันไหม?
สิบปีที่แล้ว รถในฝันผม มันก็ต้องสปอร์ตหน่อยนะ
อา
ก็
คันนี้ไหม? นี้ ส
คันนี้ก็อยู่ในฝันนะ
อา
คือผมไม่ชอบอะไรที่มันแบบ
อะฮะ
มีมากคือแบบซื้อซื้อหนึ่งแต่ได้เยอะ
โอเค สิบ ปีที่แล้วถึงฝันแล้ว แล้ว
<laughs> ฝัน
ต่อไปฝันอะไรต่อ?
ฝันต่อไป ก็ถ้า ถ้ามีโอกาสก็แต่จริงก็ยังชอบความเป็น ยุโรปอยู่นะ
มีโอกาสจะไปไหนครับ เมียไม่ว่านี่ตอบได้เลยเมียไม่ว่า
อ่าถ้า muscle car สักคัน
อา Muscle Car พวกแบบเครื่องใหญ่ ๆ Big Block
ใช่ครับ
โอ้โฮ
ใช่ครับคือ
ไปแนวอเมริกา
คือทำมาหลายคันแล้ว
อะฮะ
แต่ยังไม่มีโอกาสได้ครอบครอง
ครับ
อ่าฮะ
อยากจะ
ก็คือถ้ามีในฝันสักคันก็ มีสักคันก็ดีนะ
อา อะไร
Big Block
เออ Big Block อะไรอะ อะไร
สักกี่
ยี่ห้ออะไรดี?
ห้าหกพันซีซีอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้โฮ เก่าใหม่
มัดแต่งอะไรก็ได้นะ
อามาแต่งเอาตัวเก่าตัวใหม่หรือ
หรือ ต้องเก่าหน่อยครับเก่าเก่า
อา
แต่ไม่รู้นะครับคือ <laughs> คือมันโอ้โหราคาเดี๋ยวนี้ก็เอาเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
อาเอาเรื่อง ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวลูกค้ามาปุ๊บ
จะ
ทำท่อปุ๊บ
<laughs> ครับ
ขอซื้อต่อ เลย วันนี้จากสิบปีที่แล้วถึงฝันแล้วคือคันนี้
อ่า คันนี้ครับคือมองมานานแล้วครับว่าอยากจะมีซื้อรถเปิดประทุนสักคัน
อ่าต่อไปก็คือ
อ่าฮะ
muscle car
muscle car
อ่าฮะ
ในอนาคตนะแต่ว่าผมตอบไม่ถูกว่า
เอาก็เป็นในฝันเนี่ย
อ่าเป็นในฝันแล้วกันนะ
อ่า ขอพรได้หนึ่งอย่างอยากได้อะไร
โอ้พอหนึ่งอย่างเนาะ
อ่าฮะ
ก็อยากได้อยากได้เงินนะ
อ่าฮะ เท่าเงินเท่าไหร่
เงิน มันก็ต้อง เกินร้อยล้านแล้วกันนะ
อ่า
ที่เหลือผมไปซื้อความฝันผมที่หลังแล้วกันมันมีเยอะ
อ่า อ่าขอ
ความฝันมันเยอะ
ขอพรได้หนึ่งอย่างร้อยล้าน
ร้อยล้านเดี๋ยวผมต้องไล่ก่อนว่าผมต้องซื้อลอตเตอรี่กี่ใบเพื่อ
อ่า อ่า
พรนั้นมันจะเป็นจริง
<laughs> คำคมแนวคิดในการดำเนินธุรกิจของเรา
แนวคิดในการดำเนินธุรกิจ ทำให้ดีที่สุด ง่ายๆครับคือ ลูกค้าเข้ามาเนี่ย ทำให้ดีที่สุด ก่อนคือผมจะใช้คำ รถทุกคันที่เข้ามาก็ ทำให้ดีที่สุด
อ่าฮะ
เดี๋ยวมันจะดีเอง
อ่า
แค่นั้นเองครับคือไม่ได้มีคำคมอะไรมากมายหรอกก็ทำให้ดี
ทำให้ดี
ทำให้ดีที่สุดความสุขความสามารถ
อ่า
ของเรา
ครับผม
ครับ
ฝากร้านและเบอร์ติดต่อ
ฝากร้านเบอร์ติดต่อนะครับร้านเมกาโฟอยู่ถนนราชพฤกษ์นะครับราชพฤกษ์ก็อาจจะ ฝั่งท้ายๆราชพฤกษ์หน่อยนะ
ครับ
ก่อนถึงถนนสามสี่ห้านะครับ เบอร์ติดต่อติดต่อผมโดยตรงเลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษา เกี่ยวกับท่อไอเสีย ยินดีครับโทรมา จะได้รับคำ ข้อเสนอที่ดีแน่นอนครับผม
โอเคครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม
ครับขอบคุณพี่โอ
เมกาโฟขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่โอมากๆและขอบคุณทีมงานขอบคุณ MOeMAG ครับที่ให้โอกาสวันนี้ขอบคุณครับ
ครับผม เดี๋ยวไปพบกับใครกันต่อครับ WHO AM I ครับผม